สวัสดีครับผมวันนี้เรามากับตั้มหล่วยหล่าย chanel ครับวันนี้เราจะมาขับสะพานเทียบครับ ตอนนี้เราอ่ากำลังเทียบกับนกแอร์นะครับผม เราก็ทำการกดปุ่มนะครับผม ถอยหลังครับผมตอนนี้ สะพานเทียบกำลังถอยหลังออกมาจาก เครื่องบินนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม ครับถอยหลังมาเลย นักบินก็ทำการเตรียมตัวครับที่จะ เบรกครับผม เราห้ามรอครับผม พอถอยถึงจุดนะครับผมทางสายการบินก็ทำการดัน เครื่องบินออกนะครับผม ไปแล้ว ครับตอนนี้ก็ดันไปจนสุดแล้วครับปลดอุปกรณ์ออกเรียบร้อยแล้วครับผม ปลดออกแล้วแล้วก็ เสร็จสรรพก็ทำการแท็กซี่ออกไปนะครับผม ครับผมการแท็กซี่ออกไปทางแท็กซี่ ทำการ เทคออฟแล้วครับผม บ๊ายบายเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ